ผมขอท้าให้คุณลองนำหลักการบทเรียนเหนือคน 99%ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ เริ่มต้นจากวันนี้ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการจุดประกายความคิด ที่จะพาคุณไปค้นพบมุมมองและแนวคิดที่แตกต่าง เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัด และดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณออกมา วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยสงสัยหรือไม่เคยคิดถึงเลย นั่นคือ บทเรียนเหนือคน 99%ครับ บทเรียนนี้คืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญกับชีวิตเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน ทำความเข้าใจบทเรียนเหนือคน 99% นะฮะ ก่อนที่เราจะไปถึงบทเรียนเหนือคน 99%เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า คน 99%ที่เราพูดถึงนั้นคือใคร และอะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาอยู่ในกลุ่มนี้ คน 99%โดยทั่วไปคือกลุ่มคนที่มีชีวิตแบบตามกระแส ทำตามสิ่งที่สังคมบอกให้ทำ เรียนจบ หางานมั่นคง สร้างครอบครัว และใช้ชีวิตแบบที่คนส่วนใหญ่ทำกัน ใช้ชีวิตแบบเชิงรับ คือรอให้โอกาสมาหา ไม่ค่อยริเริ่มหรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ มีกรอบความคิดที่จำกัด เชื่อในสิ่งที่คุ้นเคย ไม่กล้าออกจาก Comfort Zone หรือเผชิญหน้ากับความเสี่ยง กลัวความล้มเหลวทำให้ไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแปลงชีวิต เน้นความมั่นคงมากไปกว่าการเติบโต พอใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว ไม่ได้มองหาการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และบทเรียนเหนือคน 99%คืออะไร มันไม่ใช่เรื่องลี้ลับหรือเวทมนต์ใดๆครับ แต่มันคือชุดของหลักคิด ทัศนคติ และการลงมือทำที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ เป็นแนวทางที่มุ่งเน้นการเติบโต การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ และบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ทำไมถึงต้องเป็นเหนือคน 99%เพราะคนส่วนใหญ่มักจะติดอยู่กับกับดักของความคิดเดิมๆ ความกลัว และความสบาย ทำให้ไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ บทเรียนนี้จะช่วยให้เราฉีกกรอบ และมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น แก่นแท้ของบทเรียนเหนือคน 99%เมื่อเราเข้าใจความหมายของมันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าแก่นแท้ของบทเรียนนี้มีอะไรบ้าง ผมได้สรุปมาเป็น 3 แก่นสำคัญที่ผมเชื่อว่าจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ 1. Mindset of Abundance กรอบความคิดแห่งความอุดมสมบูรณ์ คน 99%มักจะมี Mindset of Scarcity คือมองว่าทรัพยากรมีจำกัด โอกาสมีน้อย และมักจะแข่งขันเพื่อแย่งชิงสิ่งที่มีอยู่ คิดว่าถ้าคนอื่นได้ เราจะไม่ได้ บทเรียนเหนือคน 99%สอนให้เรามี Mindset of Abundance คือเชื่อว่าโลกนี้มีสิ่งดีๆ มากมาย โอกาสมีอยู่รอบตัว และเราสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ได้ไม่จำกัด การแบ่งปันไม่ทำให้เราขาด แต่กลับยิ่งเพิ่มพูน ผลลัพธ์คือ เมื่อเราเปลี่ยนความคิดจากความขาดแคลนเป็นความอุดมสมบูรณ์ เราจะเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ได้ง่ายขึ้น กล้าที่จะให้ และมองเห็นความเป็นไปได้ที่ไม่จำกัด 2. Embrace Discomfort and Growth โอบรับความไม่สบายใจและการเติบโต คน 99%มักจะยึดติดกับ Comfort Zone ความรู้สึกปลอดภัย คุ้นเคย และไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง ซึ่งทำให้พวกเขาหยุดนิ่งอยู่กับที่ บทเรียนเหนือคน 99%สอนให้เรา Embrace Discomfort การก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเติบโต ทุกครั้งที่เราเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ เราจะเรียนรู้และพัฒนาตนเองเสมอ ตัวอย่างเช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่ยาก การเริ่มต้นธุรกิจที่เสี่ยง หรือการเดินทางไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ล้วนเป็นการโอบรับความไม่สบายใจเพื่อการเติบโต ผลลัพธ์คือเมื่อเรากล้าที่จะไม่สบายใจ เราจะแข็งแกร่งขึ้น มีความยืดหยุ่นมากขึ้น และสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น 3. Proactive Creation การสร้างสรรค์เชิงรุก คน 99%มักจะเป็นผู้บริโภคมากกว่าผู้สร้าง พวกเขาจะใช้ชีวิตตามสิ่งที่คนอื่นสร้างไว้ รอรับข้อมูลข่าวสาร หรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้ว บทเรียนเหนือคน 99%สอนให้เราเป็นผู้สร้างสรรค์เชิงรุก ไม่ใช่แค่บริโภค แต่ลงมือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นไอเดีย ผลิตภัณฑ์ หรือบริการ เพื่อแก้ปัญหาหรือเติมเต็มช่องว่าง ตัวอย่างเช่น แทนที่จะรอโอกาสงาน เราสร้างโอกาสงานด้วยตัวเอง แทนที่จะรอให้มีคนมาสอน เราสร้างแหล่งเรียนรู้ขึ้นมาเอง ผลลัพธ์คือการเป็นผู้สร้างสรรค์เชิงรุกทำให้เราเป็นเจ้าของชีวิต มีอำนาจในการกำหนดทิศทาง และสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับผู้อื่นได้ การนำบทเรียนเหนือคน 99%ไปใช้ในชีวิต เราได้รู้ถึงแก่นแท้ของบทเรียนนี้ไปละ ทีนี้มาดูกันว่าเราจะนำหลักการเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้เราก้าวข้ามคน 99 ไปสู่คน 1%ที่ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ 1. เปลี่ยนคำถามในใจ จากทำไมฉันถึงทำไม่ได้ หรือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันล้มเหลว เป็น ฉันจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไร หรือฉันจะเรียนรู้อะไรจากการลองทำสิ่งนี้ ฝึกตั้งคำถามเชิงบวกและสร้างสรรค์ เพื่อเปิดโอกาสให้สมองหาวิธีแก้ปัญหา และมองเห็นความเป็นไปได้ 2. เริ่มต้นเล็กๆ และสม่ำเสมอ ไม่ต้องรอให้พร้อม 100%ค่อยๆ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ สร้างนิสัยใหม่ๆ ที่สนับสนุนการเติบโต เช่นการอ่านหนังสือวันละ 15 นาที การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ สัปดาห์ละครั้ง หรือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ การลงมือทำอย่างต่อเนื่องจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ 3. หา role model และ mentors ศึกษาจากคนที่ประสบความสำเร็จในแบบที่เราอยากเป็น เรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขา สอบถามขอคำแนะนำหรือเข้าร่วมชุมชนที่มีแนวคิดเดียวกัน ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดบวกและสนับสนุนคุณ พวกเขาจะช่วยผลักดันและสร้างแรงบันดาลใจ 4. บันทึกการเรียนรู้และความก้าวหน้า เขียนบันทึกประจำวันถึงสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ หรือความท้าทายที่คุณก้าวผ่านมา การทบทวนจะช่วยให้คุณเห็นการเติบโตของตัวเอง และเป็นกำลังใจให้ก้าวต่อไป 5. ยินดีกับความล้มเหลวและเรียนรู้จากมัน ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ เมื่อล้มเหลว ให้ถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ ฉันจะปรับปรุงอะไรได้บ้างในครั้งต่อไป เปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว จากสิ่งที่น่ากลัว เป็นโอกาสในการพัฒนา สร้างแรงบันดาลใจและสรุป ท่านผู้ฟังครับ บทเรียนเหนือคน 99%ไม่ใช่สูตรสำเร็จ ที่จะทำให้คุณร่ำรวยในชั่วข้ามคืน หรือประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด โดยไม่ต้องลงมือทำแต่เป็นเข็มทิศที่จะนำพาคุณไปสู่การใช้ชีวิตที่เติมเต็ม มีความหมาย และเต็มไปด้วยศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณเปลี่ยนกรอบความคิดจากความขาดแคลนเป็นความอุดมสมบูรณ์ โอกาสใหม่ๆ จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณได้อย่างไรบ้าง ถ้าคุณกล้าที่จะก้าวออกจาก Comfort Zone คุณจะค้นพบความสามารถใหม่ๆ ในตัวเองได้มากแค่ไหน ถ้าคุณเริ่มลงมือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ คุณจะสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับโลกใบนี้ได้อย่างไรบ้าง ผมเชื่อว่าทุกคนมีคน 1%ที่ซ่อนอยู่ในตัว เพียงแต่เราต้องกล้าที่จะปลดปล่อยมันออกมา วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่คุณได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ ผมขอท้าให้คุณลองนำหลักการบทเรียนเหนือคน 99%ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ เริ่มต้นจากวันนี้ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ จำไว้ว่าการเติบโตเริ่มต้นที่ความไม่สบายใจ ก่อนจากกันในวันนี้หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามรายการจุดประกายความคิด และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ นะฮะ นอกจากนี้กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการจุดประกายความคิดให้กับคนอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการจุดประกายความคิดในวันนี้ หวังว่าเนื้อหาจะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ